ครับกลับเข้ามาสู่ในช่วงของศาสนาในใจครับและช่วงนี้เราจะมาพูดคุยเรื่องราวของศาสนาอิสลามกันนะครับว่ามุมมองความคิดแล้วการตอบแทนคุณสร้างใจให้เป็นสุขเขามีวิธีการอย่างไรในหลักเกณฑ์ของศาสนาอิสลามกันและวันนี้เราจะมาพูดคุยกับท่านดาโต๊ะดอกเตอร์พัฒนาหลังปูเตะอิหมัมฮัจยีเฟาซันบินไฟซอนครับสวัสดีครับท่านครับ
ครับสวัสดีครับผม
ท่านครับถ้าถ้าเราเรียนถามเรื่องราวของการจะตอบแทนคุณสร้างใจให้เป็นสุขเราจะต้องเริ่มต้นทำอย่างไรในมุมมองของมุสลิมเรานะครับท่าน
ในมุมมองของมุสลิมเราเนี่ยเราจะให้ความสำคัญกับการที่เรามีชีวิตประจำวันอยู่ทุกๆวันทุกๆเช้าตื่นขึ้นมาเราจะเริ่มขอบคุณพระผู้เป็นเจ้าว่าวันนี้เช้ามาฉันตื่นขึ้นมาเนี่ยดีนะเรายังไม่ต้องกลับไปสู่ความเมตตายังไม่ตายก็คือเราจะเริ่มมีคำดูอาวิงวอนก็คือ ขอพรจากพระเป็นเจ้าว่าขอบคุณพระองค์ที่วันนี้เรายังมีชีวิตอยู่ ขณะเดียวกันการตอบแทนก็ไม่ใช่หมายความว่าต้องขอบคุณพระเป็นเจ้าเท่านั้นมนุษย์ต่อมนุษย์ก็ต้องตอบแทนคุณซึ่งกันและกัน ในศาสนาอิสลามนั้นมีมากมายเหลือเกินในเรื่องของการตอบแทนบุญคุณ ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ให้ได้ให้หลักแนวความคิดเอาไว้ว่า บุคคลใดใครก็ตามที่ไม่รู้จักขอบคุณอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาองค์ผู้เป็นเจ้านั้นจะไม่รู้จักขอบคุณมนุษย์ และบุคคลใดก็แล้วแต่ ที่ไม่รู้จักขอบคุณมนุษย์คนที่เขามีบุญคุณต่อเราคนคนนั้นเมื่อเขากล่าวคำว่าอัลฮัมดุลิลละห์ขอบคุณพระเจ้าไม่ใช่เป็นการขอบคุณอย่างแท้จริง เป็นคำพูดที่ลึกซึ้งกินใจแน่นอนนะเกินครับเราอาจจะพอมองภาพออกมาได้ชัดเจนว่าผู้เป็นเจ้าให้แล้วทุกสิ่งทุกอย่างเราต้องขอบคุณในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดไม่ได้ของพระองค์
ครับ
ถ้าหากว่าเราไม่ขอบคุณพระเจ้าตรงนี้เราก็จะไปหวังเลยว่าคนนี้ไม่ไม่รู้จักบุญคุณพระเจ้าที่ให้ทุกลมหายใจเขาและจะหวังว่าให้เขาคนนั้นเป็นคนที่เราช่วยเหลือเขาแล้วเขาจะมาตอบแทนคุณเราเนี่ยยากเหลือเกิน
ครับ
ขณะเดียวกันท่านศาสดาก็พูดอีกแง่มุมหนึ่งว่าและคนหนึ่งคนใดก็แล้วแต่พระเจ้าต้องการจะให้อะไรกับเขาโดยฝากมนุษย์ด้วยกันมา แล้วก็ให้เขาช่วยเหลือเกื้อกูลในยามที่เราตกทุกข์ได้ยาก แต่เราเองเมื่อถึงเวลาที่เราสบายขึ้นมาแล้วเขาได้รับการช่วยเหลือของเขาเรายังไม่รู้จักคำว่าสำนึกบุญคุณของเขาทรยศต่อบุญคุณของเขาไม่ให้ความเคารพเขาไม่นึกถึงบุญคุณที่เขาช่วยเหลือพระศาสดาบอกว่าคนคนนั้นอย่ากล่าวคำว่าฉันเป็นคนที่ขอบคุณพระเจ้าอย่างจริงใจเลย
อืม
อันนี้เป็นเรื่องที่ลึกซึ้งเหลือเกิน
จริงๆแล้วเป็นบทบัญญัติของศาสนาเอาไว้อย่างชัดเจนเหมือนกัน
ครับผม
นะครับเรื่องราวของบุญคุณนะครับการตอบแทนบุญคุณนะครับการสร้างใจให้เป็นสุข
ครับผม
นะฮะฉะนั้นในเรื่องราวของคำสอนเรื่องนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวและพี่น้องมุสลิมส่วนใหญ่เนี่ยนะครับถ้าได้อ่านคัมภีร์อัลกุรอานแล้วได้แปลความแล้วเนี่ยจะมีความเข้าใจที่ตรงกัน เมื่อถึงจุดนั้นแล้วเนี่ยความสุขที่ได้รับเข้ามาในชีวิต รู้สึกเป็นยังไงบ้างครับท่านครับ
ครับผม แหมมันมากมายเหลือเกินแล้วเราต้องเข้าใจแก่นแท้นะครับสิ่งที่เราห่วงใยที่สุดก็คือไม่ใช่เฉพาะศาสนาอิสลามไม่ว่าศาสนาอื่นๆก็เช่นเดียวกันเมื่อเราศึกษาอะไรขอให้ศึกษาให้ถึงแก่นของมันอย่าไปติดอยู่เพียงแต่เพียงเปลือกนอกภายนอกในเรื่องของการภาพลักษณ์ของการปฏิบัติเท่านั้นแต่สิ่งที่แก่นแท้ของของตัวบทบัญญัตินั้นนะมีเพื่ออะไร พระศาสดาสอนเอาเอาไว้บอกว่า บุคคลที่รู้จักให้อภัย คนได้คนนั้นจะเป็นคนที่มีเกียรติที่สุด
อืม
บุคคลที่รู้จักที่จะพร้อมที่จะบริจาคคนนั้นจะเป็นคนที่รวยที่สุดแต่ในสังคมมนุษย์ถ้าเรามองไม่ถึงแก่นแท้ของชีวิตเราจะมีความรู้สึกว่าแหมสมมติว่ามีคนมาทำร้ายเราเราไม่ตอบโต้เนี่ย เราไม่มีอีโก้ในตัวเราเองเพราะฉะนั้นคนเห็นตัวห่วงตัวอีโก้ตัวเนี้ยแล้วเขาคือเรามีความรู้สึกว่าถ้าเราไปยอมเขาให้อภัยกับเขาเนี่ยแหมฉันฉันมันไม่ใหญ่จริงเนี่ย แต่พระศาสดาบอกว่าแต่ชีวิตจริงๆที่พระพุทธเจ้ากำหนดไว้ให้สำหรับชีวิตมนุษย์เนี่ยยิ่งอภัยให้คนมากเท่าไหร่เรายิ่งมีตำแหน่งสูงส่งมากทั้งโลกนี้ทั้งโลกหน้า และคนเรายิ่งบริจาคไปมากเท่าไหร่ช่วยเหลือคนมากเท่าไหร่ยิ่งร่ำรวยมากขึ้นเท่านั้น
อืม
สิ่งนี้เป็นเรื่องที่จริงนะครับผมโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ซาตานหรือว่าชัยฏอนในศาสนาอิสลามเนี่ยจะทำให้เราสมมติเรามีเงินอยู่สักร้อยบาทในกระเป๋า
อืม ครับ
เห็นคนยากคนจนเข้ามาขอส่วนบุญส่วนทานเราเขาลำบากเหลือเกิน เราทีแรกก็จะเอาเอาไปสิบบาทเขาเห็นลำบากเหลือเกินเสื้อผ้าไม่ยังมีข้าวกินแต่เวลาช่วงจะหาเงินหาเศษตังค์ไม่ได้เนี่ยมันจะค่อยลดไปเหลือห้าบาท ไปไปมาลดเหลือสองบาทเหลือบาทเดียวเพราะอะไรช่วงนั้นอารมณ์ใฝ่ต่ำของเราซาตานที่มันวิ่งอยู่ในกระแสจะบอกว่านี่นะเวลานี้เหลือแค่ร้อยเดียวนะ บริจาคไปห้าบาทเหลือเก้าสิบห้านะ เดี๋ยวเราแก่เดี๋ยวเราแก่ไปอีกหน่อยเราลำบากไปโรงพยาบาลไปหาหมอจะเอาตังค์ที่ไหนสามสิบบาทจะใช้ได้หรือเปล่าอะไรหรือเปล่าเราก็จะไม่สามารถที่จะควักเงินออกจากกระเป๋าไปได้เลย แต่ถ้าหากว่าเราเราศรัทธาในเราเชื่อมั่นในพระผู้เป็นเจ้าพระเจ้าไม่เคยหลอกลวงเราอินนัลลอฮะลายุคลิฟุลมีอาดแท้จริงอัลลอฮ์ไม่ทรงผิดสัญญาในสิ่งที่พระองค์บอกกับเราพระองค์บอกว่าบริจาคมาก
ครับ
รวยมาก มันจะกลับคืนมามากมีเงินต้นอยู่ร้อยบาทบริจาคไปห้าบาทสายตามนุษย์เราที่เรามองเห็นแค่นี้นะครับว่าเงินเหลือเก้าสิบห้าบาทเงินต้นหายไปแล้วห้าบาทแต่พระเจ้าบอกไม่ใช่ มาสลุลลลียุมฟิกุลอุปมาอุปไมยเหมือนคนที่บริจาคทรัพย์สินไปในหนทางของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้น นั่นก็คือว่ายิ่งบริจาคเท่าไหร่อัลลอฮ์จะให้ทบต้นทวีคูณสุดที่จะคำนวณมาทางตรงหรือทางอ้อมไปแล้วแต่เหมือนเราหว่านเมล็ดลงไปทำเทือกสวนไร่นาหว่านไปเมล็ดหนึ่งมันออกมาเป็น มาต้นออกมาเป็นเจ็ดรวงแต่ละรวงมีร้อยเมล็ด
อืม ครับ
แต่มีไหมครับทำเราเคยเห็นไหมว่าคนบริจาคมากๆแล้วจนมากๆสังคมเราที่เราจ้องได้เห็นคนนี้บริจาคมากก็ยิ่งรวยมากยิ่งมีเกียรติมากคนเรายิ่งให้อภัยมากคนนี้ก็ยิ่งมีเกียรติมากได้รับการยกย่องกลับมามากขึ้นเท่านั้น
ครับ บางครั้งเรื่องราวของการบริจาคมีผลเหมือนกันนะครับอยู่ที่จิตใจในการที่ใจเราคิดเรื่องราวของการบริจาคการตอบแทน อย่างเช่นสมมุติว่าบางบริษัท นะครับพยายามที่จะหลบหลีกเรื่องราวของภาษีนะครับก็เน้นเอาเงินในส่วนของบริษัทนี้ไปบริจาค จุดหนึ่งได้จากการที่บริจาคไปอีกจุดหนึ่งเป็นการเลี่ยงภาษี ฉะนั้นตรงนี้เองเนี่ยวิธีการมองเรามองภาพตรงนี้ยังไงครับ
ศาสนาอิสลามมองเรื่องการบริจาคมองเรื่องการปฏิบัติสิ่งที่เป็นคุณงามความดีทั้งหมดไม่ได้มองที่ผลลัพธ์ของมัน แต่มองที่หัวใจว่าเรามีความอิคลาสบริสุทธิ์ใจในเรื่องนั้นแค่ไหนลึกๆในหัวใจที่เรารู้เนี่ยเราทำบุญอย่างนี้เพื่ออะไรอยากจะให้คนเขาชื่นชมหรือเปล่าอยากจะทำอะไรหรือเปล่าเคยมีอัลฮะดีษอันหนึ่งที่พระศาสดาได้พูดถึงว่าพูดถึงวันโลกหน้า
ครับ
จะมีคนเกิดขึ้นมา คนคนนั้นเป็นคนที่ชอบบริจาคเหลือเกินพระเจ้าก็ถามคนคนนั้นเมื่อเขาฟื้นคืนชีวิตขึ้นมาว่า ตอนที่มีชีวิตอยู่ในโลกเนี้ยท่านทำคุณงามความดีอะไรเอาไว้บ้าง ชายคนนั้นบอกว่าโอ้ข้าแต่องค์พระผู้อภิบาล ข้าพระเจ้าได้รับทรัพย์สินเงินทองที่พระองค์ประทานให้ข้าพเจ้ามากมายเหลือเกินข้าพเจ้าก็ได้บริจาคทรัพย์สินเงินทองเนี้ยไปให้กับคนที่ยากจนที่เขามีความต้องการไม่เคยหวังอื่นใดเลยเพื่อพระผู้เป็นเจ้าทุกคนต่างก็ชื่นชมเขาข้าพเจ้า พระผู้เป็นเจ้าได้ทรงตรัสมีรับสั่งว่ากาซับตะกาซับตะเจ้ามันมุสาเจ้ามันคนโกหกจริงๆแล้วขณะที่เจ้ามีชีวิตอยู่ในโลกนั่นน่ะคนคนทั้งหมดเจ้าสามารถหลบเลี่ยงได้หมดทุกคนชมเจ้าว่าโอ้อันตะการีมเป็นคนใจบุญสนทานเหลือเกินคุณมีแต่ให้ไม่เคยรับเลยทุกคนชื่นชมเจ้าแล้วนี่แต่ข้ารู้ว่าลึกๆในใจของเจ้าไม่ได้ทำเพื่อข้าร้อยเปอร์เซ็นต์เจ้าต้องการให้มีคนบุคคลในยุคสมัยของเจ้าเขาชื่นชมเจ้าและอีกส่วนน้อยที่จะทำเพื่อหวังการตอบแทนของข้าแท้จริงพระผู้เป็นท่านพระศาสดาบอกอินนัลลอฮุตะอาลาตอยยิบุนลายักบุลุอิลลาตอยยิบาแท้จริงองค์ผู้เป็นเจ้านทรงพระบริสุทธิ์ที่คุณ
ครับ
เพราะฉะนั้นพระองค์จะไม่รับคุณงามความดีใดๆที่ไม่ได้ทำด้วยพระองค์ร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะฉะนั้นนอกจากเงินสูญเสียไปแล้วในวันโลกหน้าพระพุทธเจ้าสั่งให้เทวทูตนั้นนะจับคนของนี้ไปลงนรก เพราะเขาไม่ได้ทำด้วยความบริสุทธิ์ใจทำเพื่อจะเลี่ยงภาษีทำเพื่อต้องการให้คนในในชีวิตในขณะที่เขามีชีวิตอยู่ในสังคมของเขาภาคภูมิใจเรียกเขาว่าโอ้ผู้โอ้ผู้ใจบุญสุนทานคนที่มีแต่ให้คนเหล่านี้ไม่มีคุณงามความดีในทัศนะของอิสลามแต่ประการใดเลย
อืม ครับ โอ้ถ้าเรามองภาพของบทบัญญัติต่างๆในหลักเกณฑ์ของมุสลิมหรือพระคัมภีร์อัลกุรอาน หลายๆบท เป็นภาพที่ มากกว่า สี่ถึงห้าร้อย ปีมา แต่เรื่องราวหลักคำสั่งสอนในแต่ละยุคแต่ละสมัยสามารถจะมาเป็นบทที่สอนพวกเรา แล้วก็เป็นเรื่องที่เราดูแล้วเนี่ยเหมือนกับเพิ่งเขียนบทมาคัมภีร์มาใหม่ๆทุกๆปีเลยนะครับ
ใช่ครับผม
แปลกจังตรงนั้นนะ
ขอขอยืนยันตรงนี้ครับผมว่าที่เราเน้นย้ำกันเหลือเกินว่าทุกอย่างขึ้นอยู่กับจิตใจ
ครับ
เราทำทุกอย่างก็เพื่อทำให้จิตใจเรามีความสุขนะครับเราทำบุญบริจาคเราทำอะไรทุกอย่างทำคุณงามความดีทำให้จิตใจเราใสสะอาดบริสุทธิ์หวังการตอบแทนจากพระผู้เป็นเจ้าพระผู้เป็นเจ้าไม่ได้มองว่าเอ้ยเราทำไปแล้วเนี่ยคนคนนั้นสุขสบายไหมด้วยกับเงินที่เราให้ไปไม่ใช่ มีอีกเรื่องหนึ่งเรื่องราวเดียวกันในบทในบทเดียวกัน
ครับ
คนคนหนึ่งมีความรู้สึกว่าการที่เขาจะบริจาคเนี่ยในสมัยก่อน หนึ่งพันสี่ร้อย ปีเขาไม่อยากให้คือเราจะมีคำว่ามือขวาให้มือซ้ายไม่ต้องรับรู้ไม่อยากให้ไม่อยากให้คนต้องมานั่งชื่นชมเขาไม่อยากให้ตัวเขาเองเห็นคนคนนั้นมาต้องไปทวงบุญคุณอันนี้ไม่อยากได้เลยคนคนนี้ก็เลยคิดทำบุญบริจาคในช่วงของยามค่ำคืนที่ดึกสงัด
อืม
สมัยก่อน หนึ่งพันสี่ร้อย ปีเรียกว่าคนอยู่กลางทะเลทรายไม่จะเป็นเมืองไหนมันมืดหมด
ครับ
ก็เลยขอไปขอไปบริจาคที่จะได้ไม่ต้องเห็นหน้าคนรับฉันจะได้ไม่ทวงบุญคุณคนคนได้รับจะได้ไม่ต้องมานั่งเอาอกเอาใจฉันอะไรฉันฉันจะได้บริสุทธิ์ใจพอบริจาคไปปั๊บในวันแรกพอตื่นเช้ามาตลาดเข้าไปคุยกันในตลาดต้องจะรู้ว่าอ๋อไปตกในมือของคนที่เป็นหญิงโสเภณี
อืม
พรุ่งนี้เลยไปบริจาคใหม่
ครับ
ก็บริจาคของคนของคนที่เป็นคนร่ำรวยของเมือง
อืม
และและอีกคนหนึ่งก็ไปบริจาคใหม่เป็นไปบริจาคไปตกอยู่ในมือของคนที่เป็นคนลักขโมยเป็นอาจิน แต่เขาที่ที่เขาไม่เขาเขาไม่รู้เพราะอะไรเพราะไม่อยากไม่ใจของเขาในบริสุทธิ์จริงๆไม่อยากได้พอเรื่องนี้กลับมาถึงพระศาสดาในรุ่งเช้าพระศาสดาได้ยกมือขึ้นสู่ฟากฟ้าวิงวอนต่อพระผู้เป็นเจ้าว่าโอ้พระผู้เป็นเจ้าได้ทรงโปรดประทานคุณงามความดีให้กับชายคนที่บริจาคแล้วไปตกในมือของคนที่เป็นโสเภณีได้เถอะ
ครับ
ให้ไปตกอยู่ในมือของของคนที่เป็นคนร่ำรวยได้เถอะให้ไปตกในมือของคนที่คนที่เป็น คนที่เป็นคนลักขโมยได้เถอะเพราะก็ทำด้วยใจบริสุทธิ์จริงๆ
ครับ
แล้วหวังว่าเงินที่ให้ไปให้คนร่ำรวยเขาจะได้คิดบริจาคบ้าง
อือฮึ
ให้คนที่เป็นขโมยจะได้ไม่ไปขโมยของคนอื่นและหญิงโสเภณีนี่จะได้หยุดขายเรือนร่างของเขาเป็นในสิ่งที่ต้องห้าม
ครับ
เพราะฉะนั้นอิสลามไม่ได้มองที่ว่าผลสำเร็จในโลกนี้แต่มองทุกสิ่งทุกอย่างมองที่ความบริสุทธิ์ใจว่าเขาทำเนี่ยเขามีหลักคิดอย่างไรเพราะฉะนั้นการดำเนินงานการดำเนินชีวิตของมุสลิมตั้งแต่เกิดยันตายเรามีหลักง่ายๆสองสองหลักหนึ่งคุณทำในสิ่งนั้นคุณหวังไว้พระผู้เป็นเจ้าไหมคุณอิคลาสไหมบริสุทธิ์ใจทำเพื่อหวังการตอบแทนจากพระผู้เป็นเจ้าหรือฟังตอบแทนจากมนุษย์นี่ประการแรกคุณต้องยึดมั่นให้ได้ประการที่สองการที่คุณทำลงไปแล้วตรงตามหลักการที่พระผู้เป็นเจ้าได้บัญญัติกำหนดเอาไว้ไหม ถ้าคุณทำสองสิ่งนี้ผ่านทุกสิ่งทุกอย่างคุณทำได้ตลอดชีวิตแต่ถ้าหากว่าคุณทำด้วยความบริสุทธิ์ใจแต่คุณไม่ตรงไปตามหลักเกณฑ์ที่กำหนดศาสนาบัญญัติเอาไว้คุณก็ไม่ได้ผล หรือถ้าหากว่าคุณทำบัญญัติทุกประการภาพออกมาสวยงามแต่คุณไม่มีความบริสุทธิ์ใจนั่นไม่มีประโยชน์ต่อคุณทั้งโลกนี้และโลกหน้าแต่ประการใดครับ
ครับบทคำสั่งสอนต่างๆนะครับสอนเรื่องราว ทั้งในโลกนี้แล้วในอดีตนะครับบางทีอาจจะเป็นเรื่องคัมภีร์เล่มเดียวกัน แต่เรื่องราวที่เกิดขึ้นต่างยุคต่างสมัยกันแต่คัมภีร์ตรงนั้นก็สามารถที่จะมาเป็นหลักในการที่เราจะเดินตามหลักการของศาสนาอย่างไรให้ถูกต้องถ้าเราย้อนกลับมาในชีวิตของมนุษย์ปกตินะครับอาจจะเป็นบุคคลที่ไม่ใช่มุสลิมนะครับเป็นคนพุทธเป็นคนคริสต์หรือนับถือศาสนาอะไรก็แล้วแต่นะครับบางครั้งเรื่องราวของการตอบแทนคุณสร้างใจให้เป็นสุขเนี่ยเขาอาจจะไม่เคยได้สัมผัสไม่เคยได้รับเลย ผมเชื่อว่ามนุษย์ทุกคนต้องการตรงนั้นแต่ก่อนที่จะได้มาเนี่ยเราต้องให้ก่อนวิธีการจะให้หรือแบ่งปันตรงนั้นเนี่ยจะต้องเริ่มต้นอย่างไรครับท่าน
ในศาสนาอิสลามท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ตรัสว่ายะดุลอุลยาค็อยรุมมินยะดุลซุฟลามือบนนะประเสริฐกว่ามือล่างการเป็นผู้รับนะ เพราะฉะนั้นการที่เราเนี่ยเราต้องภูมิใจให้ได้ก่อนนะวันนี้เราจะเป็นอะไรเราจะเป็นอิหมัมเราจะเป็นเราจะเราจะเราจะเป็นบุคคลของสังคมมันจะเป็นจะเป็นผู้แทนจะเป็นอะไรก็แล้วแต่การที่เราอยากจะเป็นน่ะเราต้องถามหลักคิดของเราก่อนว่าเมื่อเราเป็นตรงนั้นน่ะเราพร้อมจะเป็นมือบนให้เขาไหม เราถ้าเราจะเป็นครูเราพร้อมจะให้ให้เขาโดยไม่หวังสิ่งตอบแทนอะไรไหมตรงนั้นเราเราต้องคิดให้ได้แต่ถ้าเราจะเป็นนู่นอยากเป็นนี่เพราะเราคิดว่าตรงนั้นน่ะคือผลกำไรของเราจะทำให้ชีวิตของเราจะมีความสุขก็คือยินดีเหลือเกินไขว่คว้าเหลือเกินอยากจะเป็นมือล่างมือที่ต่ำต้อยไปมือรับ มันไม่สุขหรอกครับสิ่งที่ได้มาเงินทรัพย์สินเงินทอง ทุกคนอาจจะบอกว่าโอ้โหคนนี้รวยร้อยล้านยิ่งใหญ่เหลือเกินแต่ขอโทษครับเจาะให้ลึกมองให้ถึงให้ถึงแก่นแท้เขาหาความสุขทั้งโลกนี้ทั้งโลกหน้าไม่ได้ครอบครัวเขาถามว่าเรามีเรามีรถสิบคันมีบ้านราคาเป็นร้อยล้านแต่ในครอบครัวเราติดยาเสพติดลูกๆลูกๆพังทลายหมดครอบครัวแทบจะขาด ความสุขเพราะอะไรก็เพราะทรัพย์สินเงินทองที่เราหามาได้มันขาดบารักัตขาดสิริมงคลมันกลายเป็นนักกมะสิ่งคำว่านักกมะคือก็คือสิ่งที่มาทำลายความสุขของตัวเองสิ่งต่างๆเหล่านี้ถ้าหากว่าเราไม่มองถึงสิริมงคล
อืม อืม
ชีวิตหาความสุขที่แท้จริงไม่ได้ครับ
ท่านผู้ชมครับวันนี้เราได้พูดคุยกับท่านดาโตดรพัฒนาได้เห็นภาพชัดเจนเรื่องราวของตอบแทนคุณสร้างใจให้เป็นสุขอย่างไรนะฮะเราเชื่อว่าหลักคำสั่งสอนของทุกๆศาสนาโดยเฉพาะเรื่องราวของศาสนาอิสลามนะครับเป็นหลักคำสั่งสอนที่ชัดเจนนะครับแล้ววันนี้เราได้พูดคุยผมเชื่อว่าหลายสิ่งหลายอย่างถ้าเราได้ฟังแล้วนำไปคิดนำไปปฏิบัติตามผมเชื่อว่าทุกคนจะอยู่บนโลกใบนี้กันอย่างมีความสุขและเป็นความสุขที่ยั่งยืนด้วยครับและวันนี้ต้องขอขอบพระคุณมากนะครับที่มาพูดคุยเรื่องราวของศาสนาอิสลามกันในวันนี้ครับขอบคุณมากครับท่านครับ
ครับผม